บทเรียนนี้ก็จะมาพูดถึงการใส่ วัสดุหรือว่า material นะครับ ทีนี้มันจะชอบมีปัญหาสมมติว่าเราใส่กระเบื้องเข้าไป แล้วมันไม่ไม่ได้สเกลตามที่เราต้องการเนาะเช่นตัวเนี้ย ใส่เข้าไปเนี่ยมันเล็กเกินไปครับอันนี้คือพื้นที่ห้าคูณห้าเนาะแต่ว่าพอใส่เข้าไปคือมันมันมองจนมองไม่เห็น เราก็ต้องใช้กระเบื้องให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ สมมติว่าถ้าพื้นที่มันคือห้าเมตรคูณห้าเมตรเนี่ยกระเบื้องมันก็ควรจะอยู่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบเซนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราก็มาลองวัดดูนะ ว่ากระเบื้องที่เราใส่เข้าไปมันกี่เซน นะฮะลองวัด คร่าวๆดู เห็นไหมครับ กระเบื้องที่เราใส่เข้าไปมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเซนซึ่ง มันไม่เข้าสเกลของจริงนะครับวิธีการปรับก็คือ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเลือกที่ edit เนาะ แล้วก็ข้างล่างมันจะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ เราลองปรับใหม่เป็นอ่าเป็นหนึ่งดิ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าหนึ่งแล้ว สเกลของกระเบื้องนั้นจะได้เท่ากับเท่าไหร่ลองวัดดูคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะนะเอาแค่คร่าวๆเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดห้า แสดงว่า กระเบื้องเนี่ยเท่ากับห้าสิบคูณห้าสิบ ก็มันก็ต้องมีประมาณสิบแผ่นเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต่ทีนี้แผ่นซ้ายกับแผ่นขวาเนี่ยเห็นไหมมันมันขาด อ่าเราทำยังไงให้มันมันพอดีกับพื้นที่นะครับวิธีการแก้ ก็คือต้องเข้าไปเลือกที่ texture นะฮะ <coughs> ไปที่คำสั่งอ่า position ตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะมี มีอ่าเครื่องหมายสี่ตัวนี้มานะครับตัวแรกก็คือใช้สำหรับขยับนะฮะขยับ ทำให้กระเบื้องของเราเนี่ยตรงตรงกับพื้นที่พอดีเป๊ะเลย ขยับ อ่าขยับเสร็จปุ๊บก็ปล่อยนะครับแล้วก็ space bar ออกเห็นไหมฮะกระเบื้องมันก็จะได้ทั้งหมดสิบแผ่นพอดีเป๊ะเลยนะโดยที่มันไม่มีแผ่นแผ่นขาดแผ่นเกินละนะครับพอดีเป๊ะเลย อ่าต่อไป position ต่อไปนะครับ อ่ากรณีที่เป็น material อย่างอื่นบ้างนะครับเช่นผมจะเอาเป็น wood อ่าเป็น wood อ่าผมปูลามิเนตลงไปปังนี่ เนี่ยมันเป็นลายแต่อ่าเขาเรียกว่าตามยาวก็คือคือมาฝั่งนี้นะครับทีนี้ผมต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนลายเนี่ยให้กลายเป็นลายตามขวางแบบนี้ นะครับ อ่า เราจะทำยังไงอ่ะอ่า เราก็ต้องคลิกที่ material แบบที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ คลิกขวานะครับ texture position เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายในการหมุนก็คลิกขวาครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับก็กด rotate เช่นเราจะหมุนเก้าสิบแล้วก็กดเก้าสิบหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือกลับมาที่เดิมนะ อ่าสมมติหมุนเก้าสิบนะ ปั้งเห็นไหมครับ texture ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เวลาเราลงสีอันเดิมนะครับ เห็นไหมมันก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเอาตัวเนี้ยไปลงสีอันอื่นนะครับ ต้องการจะเอาไปใช้กับอันอื่นเราก็ใช้เครื่องหมายในการดูดสีนะครับ เป็นเป็นหลอดดูดปั้งนะครับ มันก็จะสามารถสลับด้านนะครับ โอเคไหม อันนี้จะเป็นการใช้คำสั่ง position ส่วนตัวอื่นๆใช้ทำอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ใช้สลับย่อขยายนะ ยืดหดอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ลองลองเล่นดูนะครับนะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้นะครับในการสลับด้านซ้ายขวาแล้วก็ในการเลื่อนเนาะในการปรับขนาดเลยก็ใช้ edit นะครับ edit ในการปรับ ซึ่งถ้าเราต้องการปรับโดยที่ไม่ได้อ้างอิงให้สองตัวนี้มันพ่วงกันเนี่ย เราต้องปลดโซ่ก่อนนะปลดโซ่ออกปั้งอ่าสมมติตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ด้านล่างมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าถ้าเราติดโซ่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปด้วยกัน เช่นสมมติเปลี่ยนเป็นสองเห็นไหมฮะด้านล่างจะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะ แต่ถ้าผมปลดโซ่ออกปุ๊บอ่าด้านล่างจะไม่เปลี่ยน ปรับเป็นสองเป็นห้าเนี่ยข้างบนยังเหมือนเดิมนะ ข้างบนก็หนึ่งเหมือนเดิมสามนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ประมาณสองหนึ่งสองหนึ่งจุดห้าอ่ะประมาณนี้ โอเคนะครับ ต่อไปวัตถุอีกประเภทหนึ่งก็คือ material ที่เป็นแบบใสนะครับทุกทีที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เนาะที่เป็น glass หรือว่าเป็นกระจก ในการลงเพื่อให้มันดูใสเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะคุมทั้งตัว แล้วก็ทำแบบนี้อ่าแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้กล่องไม้เราเนี่ยอ่าตัวนี้เราเป็นกล่องไม้เนาะกล่องไม้เนี่ยเออแล้วมันมีความใสด้วยทำไงอ่ะอ่าแล้วก็ทำการดูดดูด material ตัวนี้ก่อนอ่าดูด material ของเรา แล้วก็ไปที่ edit นะครับ ปรับค่า opacity ให้กลายเป็นสี่สิบห้าสิบนะฮะอ่า material เราก็จะใสละกลายเป็นกล่องไม้ใสๆนะครับ ใช้ได้ทุกที่นะครับ และยังไม่พอ ถ้าสมมติว่ากระเบื้องกระเบื้องของเรามาดูที่กระเบื้องกันนะครับกระเบื้องของเราเนี่ยมันมีความสว่างเกินไป ดูแล้วแบบเฮ้ยมันมันไม่สมจริงเลยเนาะแล้วก็ลองดูดมันมามาปรับที่ edit นะครับ นอกจากปรับให้ใสแล้วมันจะมีปรับให้เข้มขึ้นก็คือตัวนี้ ถ้าสว่างขึ้นก็ใช้ตัวนี้นะสว่างจ้าง แล้วก็ลดลงก็คือใช้ตัวนี้นะเข้มมืดจืดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เช่นเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ปังเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ปังนะ ก็คือ material พวกนี้มันสามารถปรับได้แบบอิสระเลยนะครับแล้วแต่เราเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ อ่าอันนี้ ขึ้นไปนะครับก็เอาเอาไปเล่นดูนะไม่มีการบ้านนะแต่ว่าเป็นการแนะนำเทคนิคเฉยๆนะครับ